เรามาดูกับเมื่อกี้ผมถามว่าใครอยากถ่ายมั่ง ชื่อตังเมค่ะ
ก็มีคนเรียก ตังเมอะไรประมาณเนี้ย
ตังเมวันนี้รถรุ่นไหนมาครับพี่ตัดสินไปแล้วสอง เฮ้ยได้ทั้งสองเลยใครรถใคร
รถตัวเองค่ะ
รถ
รถตัวเอง
เราเป็นผู้หญิงถ่ายซิ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่มีแฟน
แฟน
แรงไหมครับแรงไหม
พอตัว
โอ้ยแต่เราแกของเราคือตัดสินเป็น
เป็นกลางเกินร้อย
กลางเกินร้อยโอเค
ที่รถเว้นนะก็แบบเน้นแค่ปีละครั้งแหละไม่
วันฟรีทั้งวัน
เอาเว้นปีแน่นอนอาจจะมีปาร์ตี้ไข่จ้องด้วย
วันฟรี เฮ้ย
ORC Option เนี่ยเราว่าเป็นเรียบหรูดูดีสไตล์ ORC Option แบบแพงด้วย
พี่ผมได้ไหมเนี่ยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกับเมื่อกี้ผมถามว่าใครอยากถ่ายมั่งผมถ่ายฟรีเขาจะมาถ่ายผมชื่ออะไรครับแนะนำก็ครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์ฉายาในวงการ ตังเม
ก็มีคนเรียกตังเมอะไรประมาณเนี้ย
ชื่อตังเมค่ะ ตังเมวันนี้รถรุ่นไหนมาครับ
ดีมซูเปอร์คัพค่ะ
ดีทุกครับอุ้ยตัดสินไปแล้วสอง อุ้ยได้ทั้งสองเลย ตากล้องดูที่หนึ่งดีใจไหมดีใจไหม
ปกติ
อ๋อรถใครรถใคร
รถตัวเองค่ะ
รถ
รถตัวเอง
เราเป็นผู้หญิงถ่ายซิ่ง
ใช่
คันนี้ดีทุกของเรา เรารู้ไหมลงรุ่นอะไรอ่ะบ้านตัวเอง
ลง ท้องถิ่นนะคะท้องถิ่นรวมดีมอ่ะแล้วก็มีสวยงามอะไรซิ่งเป็นรวมดีมเหมือนกัน
แล้วก็ไฮไลท์
ไฮไลท์นี่เขาน่าจะแถมมา
อ๋อโอเค ก็คันนี้ รถเราเองเลย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีแฟน
แฟนมีค่ะ
เอาแฟนมีแล้วนี่รถแฟนไม่หมดถึงมันต้องรถแฟนนะ
รถเราแต่ก็รถแฟนเป็น125หัวแหลม
อ๋อร้อยมาหมดแล้วเฮ้ย คันไหนนะคันที่หัวกับเรางานที่แล้วไหมนะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
สีเทาแลมโบมุกน้ำเงิน
โอเคโอเคก็เดี๋ยวคันนี้ ก็เต็มเลย
57ชัก3
ทำกับใครทำกับใคร
โกบีมเซอร์วิสค่ะ
ทำกับใครนะ
โกบีมเซอร์วิส
ไม่ได้ทำกับเกนเลสซิ่งเหรอ
ไม่โกบีมเซอร์วิส
อ๋อรู้จักกับเกนเลสซิ่ง
ใช่จะให้เขาทำสายพานอย่างเดียว
อ๋อสายพานเรามีไหม
มีค่ะ
มีรุ่นอะไร
PCX
บอกกับครับรุ่นอะไรครับ
pcx160 ค่ะ
แรงไหมครับแรงไหม
พอตัว
โอ้ยทุกคนพอตัวโอ้ยครับชื่ออะไรนะชื่อตังเมผมเรียกตังเมนะ
ได้ได้
ตังเมครับซุปเปอร์ครับคันนี้ ของโกบีมทำกับโกบีม
ใช่
สเต็ป
57ชัก3
57ชัก3 2วาล์ว
สองวาล์วค่ะ
คิดจะขึ้น4วาล์วไหมครับไหนเป็นรถเราแล้ว
ตอนนี้ยังค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ยันนี้ก็ยังขับไม่หมดเลย
ยังขับไม่หมดโอ้มันแรงเกินนะ
ใช่ใช่ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แล้วโอเคครับตังเมครับฝากเฟซบุ๊กนะครับ
เฟซบุ๊กนะคะตังเมไม่ใช่เมตังแล้วก็ TikTok เมชอบแว้นค่ะ
ติดต่อนะ
เมชอบแว้น
มองกล้องมองกล้องด้วย
เมชอบแว้น
เมชอบแฟนนะครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดเยอะ ครับผมก็ประมาณนี้กันนะขอบคุณต้องไม่ว่าขอให้ได้ขอให้ดู
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนได้มาสองครับทุกคน มันได้หมดแล้วแหละเพราะรุ่นไฮไลท์น่าจะเป็น น่าจะสู้คิดว่าสู้เขาได้ไหมสู้เขาได้ไหม
ใช่น่าจะคันอื่น น่าจะไม่ได้
โอเคเราลงเลยนะ
ค่ะลงได้เล่น
ได้เสื้อไหมได้เสื้อไหม
ได้แล้วค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณตังเมมากนะครับผมครับใครอยากถ่ายเรียกมา
ขอบคุณค่ะ ได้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 
โอเคครับขอ นี่ ถึง กี่โมงแล้วพี่บอล
เลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้ว
ก็ตัดสินเสร็จแล้วทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์เริ่มอย่าเดี๋ยวก็
สโลแกนของเราคือตัดสินเป็น
เป็นกลางเกินร้อย
กลางเกินร้อยโอเค
ถามว่าเป็นกลาง 100% เนี่ยดูธรรมดาไปพอเกินร้อยนี่รู้สึกแบบแหมชัดเจน
โอ้โห
เกินร้อยจริง
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่อง
โอเคครับก็วันนี้ก็
ช่วยเก็บของด้วย
อะไรด้วย
ช่วยเก็บของ
ช่วยเก็บของแล้วก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทีมงาน
เดี๋ยวพี่จัดงานดันโลกม.18
นี่ครับงานนี้เลยไหม
ก็ประมาณอย่างนี้แหละเป็นปีที่ 11น่าจะ
วันไหน ประมาณเดือน
1 กุมภา
กุมภาพันธ์
ก็ช่วงนี้ก็พี่รถเว้นนะก็แบบเน้นแค่ปีละครั้งแหละไม่
วันฟรีทั้งวัน
เอาเว้นทีแน่นอนอาจจะมีปาร์ตี้ไข่จ้องด้วย
วันฟรี เฮ้ย
มีปาร์ตี้ไข่จ้องด้วย
ฝากงานล่าสุดหน่อยพี่ฝากงานล่าสุดครับ
ล่าสุดเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ MRD ปาร์ตี้ไข่จ้องกม 18 แล้วก็จะอีกอาทิตย์หนึ่งเป็นเสาร์ที่17ที่โลตัสถลาง
อ่า ฮะ โลตัสตลาดภูเก็ต
ภูเก็ตอันนั้นคือปิดจ็อบของปีนี้แล้ว
โอเค คือปีนี้ไม่หมดแล้วอีกแค่สองงาน
หมดแล้วครับแล้วก็ไปเริ่มใหม่ก็คือเป็นมกรานู่นแหละก็น่าจะเป็นพัทลุงนครศรี
กลับมาสมุยไหมครับมีเด็กถามมีเด็กถาม
สมุย ผมก็มองว่ามากี่ทีก็อบอุ่นนะครับ
เฮ้ยเพราะว่าร้อน เอาไม่ได้
มันเป็นเมืองมันอบอุ่นดีมันเป็นกันเองดีแล้วก็คนที่มาร่วมงานเราก็รู้สึกว่าจะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆก็เยอะกว่ารอบแล้วนะ
เอาผลดี ครับพี่รถเยอะพี่ รถเยอะเราแล้ว
มอเตอร์ไซค์เยอะกว่ารอบแล้วส่วนรถยนต์นะก็มีประมาณนี้แหละพื้นที่มีเท่านี้ไง
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ถ้วยไฮไลท์เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้กลับบ้านอันนึง
คือ ORC Option เนี่ยเราสร้างโจทย์ว่าเป็นเรียบหรูดูดีสไตล์ ORC Option
เรียบรู้เลย
ก็คือเล็กๆแต่ว่ามันดูหรูหรา
เล็กๆนี่นะครับเป็นตัวแก้ว
เป็นตัวแก้ว ไม่ค่อยแจกหรอกแพงด้วย
พี่ผมได้ไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ให้
โอ้
ไม่รู้จะให้ในฐานะอะไรเหรอ
พี่ ถ้ามีคนขอซื้อได้ไหม คิดอีก
คือชั่วโมงนี้ขายเพราะว่าเดี๋ยวเอาตังค์ไปเที่ยว
ถ้วยออปชั่นครับไปเลยครับได้
ไอ้มันใช่ไหมมัน ออปชั่นนะ
เอาขายเลยไหมเอาประกาศเลย
ไม่ขายว่ะเดี๋ยวเขามองว่าเดี๋ยวเขามองว่ากรรมการขายถ้วย
เอาไม่ขาย ใช่
พี่ไม่ใช่ขายถ้วยนะพี่เปิดร้านเลย เห็นแล้วใช่ไหม
ที่วคฝากร้านที่วคครับ
วอคอรู้เลย
วคดูเลยร้านอะไรครับที่วค
เป็นร้านบอลโทฟี่
ขายถ้วย
สาเหตุที่ขายถ้วยอ่ะไม่ได้เป็นธุรกิจนะครับแต่ว่าผมพี่มองว่าถ้วยรางวัลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้แต่เด็ก แล้วถ้วยรางวัลนะมันเหมือนเป็นการการันตี
นะครับว่าเรา
มันมีความหมายอ่ะแต่ว่าถ้วยบางอันคุณต้องแข่งขันนะคุณต้องเดินทางมาคุณต้องมาร่วมงานจึงจะได้
ใช่ ไม่คุณไม่ได้
มันแล้วก็เป็นคนชอบสะสมถ้วยด้วย
โอเคครับ
จะ เดี๋ยวก็เอ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเดี๋ยวเขาหา
ก็ไอ้นี่ผมได้ เอาไม่ได้
ไม่ให้ เดี๋ยวถ้าจะให้ไปให้งานดันโล
โอเคครับงาน
สวัสดีครับขอบคุณนายอ้วนตะแกครับสวัสดีครับ
หมายถึงว่างานดันโลที่กม18
เดี๋ยวเข้าไปให้ที่นู่น
เราไม่รู้ว่าจะไปไหม
ต้องไปเลย
ต้องไปแหละ
ดันโลกม18
ดันโลกม18ก็พี่บอลครับก็วันนี้มานี้ ก็เดี๋ยวไปหาพี่ป๊อกกับพี่บอลต่อ
ครับผม
ก่อนจะไปคลิปก็พี่บอลชื่อบอลเหมือนกัน
ซิ่ง
บอลกอซิ่งนะครับผมไปกดติดตามได้
ไอ้นูบอลเรซซิ่ง
นี่บอลเลสซิ่ง ก็สำหรับพี่บอลก็ใส่คลิปนี้มีอะไรฝากบอกเด็กเกาะหมุยไหมครับแบบ
เด็กเกาะหมุยก็ผมก็มองว่า เล่นรถสวยก็ มันก็มีความสนุกอีกแบบเล่นรถเว้น บนถนนก็ให้ระมัดระวังใช้ ถนนร่วมกับ อะไรก็ นะครับ
ครับ
รู้ไม่อยากจะพูดเยอะ
รถผมสวยไหมรถผมสวยไหม
ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นรถแรงหรือรถสวยหรือรถแนวไหนก็แต่เราก็คือเป็นคนรักรถเหมือนกัน
ใช่
ไม่ว่าจะคุณจะแต่ง แบบวัยรุ่นทุนน้อย
ครับ
ขี้กงขี้เกลือน้ำมันเครื่องเยิ้ม กูก็รักรถเหมือนกัน
มันรถเรานะ
จะมีทรงเชงคันละครึ่งล้านคันละล้านก็รักรถเหมือนกันสองล้อเหมือนกัน
กำลัง เอ้ยสองล้อไม่ง้อสองรัก
คนเรามันมีก็เรียกว่าทุนไม่เหมือน
ทุนไม่เหมือนกันแล้วแต่ตาม
แต่เรามีใจเหมือนกัน
ครับพี่
แต่ว่าเป้าหมายชัดเจนครับก็คือชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
ครับผม
แต่ห้ามชอบเมียคนเดียวกัน
อย่าชอบ
โอเคครับโอเคครับ
พี่จะไปหาที่เล่นไข่จ้องเลย
การเล่นไข่จ้องงานไข่จ้องไม่พอคนต้อง
ต้องจ้องด้วย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ